มารู้จักทีมชาติฟิลิปปินส์คู่แข่งของช้างศึกก่อนเจอกันในคืนนี้ ปัจจุบันฟิลิปปินส์ชุดนี้นำทัพโดยกุนซือชาวสเปนอย่างอัลเบิร์ต กาเปยาส เป็นเทรนเนอร์ที่ชอบเกมรุกเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งนั่นสะท้อนออกมากับรูปแบบการเล่นระบบ สี่ สาม สาม ที่เปิดหน้าบุกแม้รู้ว่าตัวเองจะเป็นรองก็ตาม กุนซือวัย ห้าสิบเจ็ด ปีพกดีกรียูฟ่าโปรไลเซนส์ทั้งยังเคยอยู่กับทีมเยาวชนบาร์เซโลนามาแล้ว แถมประสบการณ์ที่ยุโรปก็สุดเข้มขลักเนื่องจากเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชวิเทส อาร์เนมในลีกเนเธอร์แลนด์ บรอนบี้ในลีกเดนมาร์ก มัคคาบี้เทลอาวีฟในลีกอิสราเอล และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เยอรมัน ก่อนจะเป็นบิ๊กบอส มิสเทอร์แลนด์ในลีกเดนมาร์ก แล้วถึงมาลงเอยกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง ด้วยเหตุผลเองกาปาเยสจึงเคยร่วมงานกับเทรนเนอร์ชั้นนำของโลกอย่างโทมัสแฟรงค์กุนซือเบรนท์ฟอร์ดในลีกอังกฤษ และปีเตอร์บอสกุนซือ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนในลีกเนเธอร์แลนด์มาแล้วดังนั้นในแง่ของแท็กติกต้องยอมรับว่าตัวเขาเองก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว การพาฟิลิปปินส์ทะลุรอบแรกได้สำเร็จ ทั้งยังมีสองทีมเต็งอย่างเวียดนามกับอินโดนีเซียเป็นเพื่อนร่วมกลุ่ม จึงเป็นเรื่องที่มาด้วยฝีมือล้วนๆเช่นกัน ฟิลิปปินส์ชุดนี้มีนักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอยู่ สิบสาม ราย จาก ยี่สิบหก คน ทำให้มีค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ปี เท่านั้น ถือว่าน้อยที่สุดอันดับ สี่ ของอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ แพทริก ไลเชล กองกลางวัย สามสิบหก ปี คือนักเตะที่อายุมากสุดในอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หนนี้ และเป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้มากสุดด้วยจำนวน สิบหก ประตู แต่ถ้าเอาเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้ บิยอน มาร์ติน คริสเตนเซน เป็นผู้นำดาวซัลโวยิงไปแล้ว สอง ประตู ฟิลิปปินส์เคยเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยในอาเซียนคัพทั้งหมด สิบสอง ครั้ง แต่พวกเขาไม่เคยเอาชนะช้างศึกได้เลยสักครั้ง ดีที่สุดคือเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในปี สองพันสิบสี่ กับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในปี สองพันสิบแปด ครั้งล่าสุดที่พบกันในอาเซียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง โดนทีมชาติไทยถล่มไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งผู้เล่นที่ได้ลงสนามในเกมนั้นยังอยู่กับทัพช้างศึกชุดนี้ก็คือ สุพนันท์บริรัตน์ พรรษาเหมวิบูลย์ เอกนิษฐ์ปัญญา พีระดลฉ่ำรัศมี และวีระเทพป้อมพันธ์ ฟิลิปปินส์คือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับสองรองจากเวียดนามเสียไปแค่ สาม ประตูเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าทีมชาติไทยที่ถูกเจาะตาข่ายไปแล้ว สี่ ลูกจาก สี่ เกม และเป็นทีมที่เสมอมากที่สุดในอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยจำนวน สาม เกม และยังไม่แพ้ใครเลยเช่นกันเหมือนกับช้างศึก ปัจจุบันฟิลิปปินส์รั้งอันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของ ฟีฟ่า แรงกิ้ง โดยอยู่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ของเอเชีย และเป็นอันดับ ห้า ของอาเซียน บิยอนมาร์ติน คริสเตนเซน คือนักเตะฟิลิปปินส์ที่ค่าตัวสูงที่สุดของทีมชุดนี้ อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยตัวเลข สอง แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร หรือประมาณ เก้าจุดแปด ล้านบาท แถมยังเป็นดาวเด่นของทีม และเป็นคีย์แมนสำคัญที่ไทยจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด เพราะเราเคยโดนยิงมาแล้วใน Kings Cup ครั้งล่าสุด ทีมชาติไทยจะพบกับฟิลิปปินส์ในค่ำคืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาที่สนามริซาลเมโมเรียล กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ แฟนบอลช้างศึกอย่าลืมมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับไอซ์รัชวุฒิบุญสร้อย จากสำนักข่าวไทย Thank you ได้ที่ช่อง nine Stadium สวัสดีปีใหม่ครับ